สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานครับสโมสรไลออนจังหวัดมหาสารคามนะครับนำโดยท่านนายกสโมสรนะครับ ท่านอาจารย์ผ่องศรีแวงวันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ท่านเลขานะครับท่านยงยศ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ภูแข็งนะครับ น้อง
ขนมจีน
ับ
เบสนะครับ
อร่อยครับ
ดีค่ะ ขนมจีนอร่อยมากค่ะ เจ้าของร้านโฟร์ค คอฟฟี
เจ้าของร้านโฟก่มาทางนี้หน่อยเจ้าของร้านโฟก
ครับผม วันนี้เป็นกิจก
เอาเก้าอี้มาอีกเก้าอี้มาอีก
รรมอะไรครับท่านนายกครับวันนี้ครับ
สิ่งแวดล้อมค่ะเรามาปลูกต้นลีลาวดีกันค่ะ
ที่ไหนนะครับ
ที่อำเภอกันทรวิชัยค่ะ
ครับผม
ที่เกาะกลางถนน
เกาะกลางถนน
ครับผม
ถนนสายสารคามกันทรวิชัยนี่แหละค่ะ
เป็นโครงการปีที่
ปีบริหาร2563 2564ค่ะ
สุดยอดมากครับ และวันนี้เราได้เจ้าภาพใหญ่ใจดีนะครับ
เจ้าของร้านคือน้องอ๋อยค่ะไลออนพกากองวรรณศร
ครีับคนนี้นี่คนนี้ครับคนสวยๆใจดีคนนี้ครับครับ
เจ้าของข้าวปุ้นอร่อยอร่อย
ครับผมครับบริการทุกอย่างเลยครับวันนี้ครับ นะมีเมนูครับผม ครับ
เปิดไม่เป็น
ขออนุญาตสวัสดีท่านไลออนใจดีทุกท่านนะครับ ครับโอ้ ครับผมวันนี้เมนูเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
ครับผมครับสุดยอดเลยฮะ
โฟร์ค คอฟฟี่ค่ะโฟร์คคอฟฟี่
จากพ่อคอฟฟี่
กาแฟรอกาแฟอยู่กาแฟก็คงจะสุดยอดเหมือนกันนะคะ
ปากกากองวรรณศรีท่านไลออนปากกากองวรรณศรี
ครับ
เลี้ยงขนมจีนน้ำยาไก่ ใส่ตีนด้วยค่ะ
<laughs> ครับผมครับน่ารักมากเลยครับครับเชิญแซบครับเชิญแซบครับขอบคุณมากครับโต๊ะนี้พิเศษเลยนะครับสวัสดีครับท่านเฮียตุลครับ
สวัสดีคร
พี่เล็กคัรับผม
บสวัสดีครับ กิจกรรมนะคะ ต้นลีลาวดีค่ะ
นี่คือผู้ใหญ่ใจดีใจบุญของเราอีกสองท่านนะครับเฮียตุลคนนี้เลย
ทานขนมจีนนะครับอร่อย
ครับพี่เล็กด้วยนะครับ เป็นดาวประดับสโมสรเราเลยนะฮะช่วยทุกอย่างเลยนะครับผมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ดีใจค่ะภูมิใจด้วยที่ได้มา ได้ทำกิจกรรม กับคณะไลออนนะคะ
สุดยอดเลยฮะเฮียตุลเป็นไงบ้างครับอาหารแซ่บบ่
แซ่บครับ
ครับผมครับสุดยอดเลย
สามัคคีคือพลังครับ
สุดยอดเลยครับขอบคุณท่านทั้งสองครับ
ครับ
ครับผมครับโอเคครับผมสุดยอดเลยครับบรรยากาศครับ ที่นี่โฟล์ค คอฟฟี่ ครับผม
ลูกเขือค่ะ
ครับ อยากฟัง ความรู้สึกนิดนึงนะครับ ท่านรองปากากองนะครับคุณอ๋อยของเราครับ ซึ่งเป็นครับผมวันนี้เป็นทราบว่าเป็นสาขาที่3แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับเชิญแนะนำร้านนิดนึงครับ ดูอยู่
ร้านเราก็จะเป็นสไตล์ garden นะคะมีทุ่งนา
ครับผม
<laughs> มีเปลนอน มีอากาศปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะ
สมัยก่อนเรียกว่าโอร่อนชา
โอรสซาก็มีเดี๋ยวเราจะไปดูโอรสซาครับสุดยอดเลยครับคุณหน่อยครับ
พักผ่อนได้นะคะ
ล้อมด้วยธรรมชาติ
ค่ะ
สีเขียวขจีสวยงามเลยทีเดียวครับที่มหาสารคามของเราปักหมุดด้วยนะครับที่อำเภอ
กันทรวิชัยค่ะ ใกล้วัดพระยืนนะคะ
ครับมีเพจไหมฮะชื่อเพจขอแนะนำ
ขอบคุณค่ะ เอาเพจโฟร์ค คอฟฟี่มหาสารคามค่ะ
สุดยอดเลยครับผมครับ
ขอยืนยันค่ะ กาแฟอร่อยอาหารอร่อย
ทุกอย่างเจ้าของร้านใจด
อร่อยทุกอย่างค่ะ confirm นายก confirm ค่ะ
ทุกีเมนู ใช่ครับนอกจากเครื่องดื่มแล้วมีอาหารด้วยไหมครับ
มีอาหารไทยฝรั่งทุกอย่างค่ะส้มตำก็มีค่ะ
ขอ ขอช่วงเวลาหน่อยครับผมทานได้
เปิด 8:30ถึง16นาไอ้18 นาฬิกาค่ะ6 โมงเย็น
ถึง 18 นาฬิกาเลยนะครับหากท่านติดใจไม่อยากลุกก็ยาวได้ต่อนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณท่านไลออนพกากรคร
ขอบคุณค่ะ
ับครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้พิเศษมากครับท่านเจ้าของร้าน เสิร์ฟเองเลยนะครับผมครับ
บุญกุศลที่ทำในวันนี้ขอให้จำเริญจำเริญนะจ๊ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ใช่ครับ ตอนนี้ทีมงานสโมสรไลออนนะครับมหาสารคามนำโดยท่านนายก ผ่องศรีแวงวันนะครับกิจกรรมเรียบร้อยครับเราก็มานะครับ ร้านโฟร์ค คอฟฟี่กันทรวิชัยของท่านไลออน อ๋อยผกากรองนะครับ บรรยากาศดีมากเลยใช่ครับผม